สวัสดีครับ วันนี้ช่องพากินพาเที่ยวเมืองไทย Channel จะพามาทำเมนู โกโก้นมหมีนะครับผม เราก็มีผงโกโก้นะครับผมผงโกโก้ สูตรเข้มข้นนะครับผม นมข้นนะครับนมข้น นม จืดตาหมีนะครับผม แล้วก็ครีมเทียมนะครับผมแล้วก็ นมข้นนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับผม ก็ จัดการนะครับ โกโก้ ผสมให้เข้ากันนะครับ ครับก็ใส่น้ำร้อนครับ นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นะครับ พอส่วนผสมได้ที่แล้วนมเราเตรียมมาครับนมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็น้ำแข็งครับมา แล้วก็ นมหมีลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เทลงไปโรยหน้าไปครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ครับนั้นเสร็จสิ้นนะครับผม โกโก้นมหมีนะครับผมโกโก้นมหมี ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รับรอง ถูกใจครับ โกโก้นมหมี ครับ หอมอร่อย สุดยอดครับผมโกโก้นมหมีเมนูนี้ลองทำดูนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ